Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch very uh, unbelievable news from Thailand, my friends. A group of gang foreigners uh, beat up Thai people. This is unbelievable, this is unacceptable. A gang of youths asked, "Are you Thai?" and attacked him, causing injuries with knives. And we are gonna watch this video from Workpoint News uh, twenty-three YouTube channel. Thank you my friends for sharing this news with us. Uh, I'm curious about it, and I hope uh, Thai police, Thai security can find these guys and uh, they have to punish these guys. There, there must be a punishment after this happening. And I'm curious about, there, there were a Thai politician in the Senator. Uh, she, she was crying for the Cambodian people. What she is doing right now? Uh, did she uh, protecting the Thai people? Okay, I'm so curious about what she is doing right now. Okay, let's start the video.
มีเหตุการณ์ที่อำเภอสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ
อืม
หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ถูกวัยรุ่นนับสิบบุกถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า
อืม
จากนั้นรุมทำร้ายใช้มีดฟันหัวและฟันหัวไหล่ได้รับบาดเจ็บ
อื้อหือ
Oh no.
อ่าดูสิฮะ
โอ้โห
เออ
เหี้ยมจริงๆนะครับอ่ะคุณผู้ชมอย่างเหตุการณ์นี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเหตุการณ์เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าผู้ชายที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขามาร้องกับทางเพจสายไหมต้องรอดพี่จง
ครับ ครับ
นะฮะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นนับสิบเลยทำร้ายจน
So this, this guy is the victim, right? They, they attacked this guy. This is unbelievable. This is really unbelievable.
บาดเจ็บนะครับและก็มีการถามว่าเขาเนี่ยคนไทยหรือเปล่า
ten, ten teenagers.
ทำให้ผู้เสียหายเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมกลัวอีกฝ่ายเนี่ยจะมาคุกคามซ้ำคุณหนุ่มนะครับผู้เสียหายที่มาร้องกับทางสายไหมเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาประมาณตีหนึ่งครึ่งขณะกำลังเดินกลับที่พักย่านซอยสุขุมวิท
Wow.
เจ็ดสิบแปด อำเภอสำโรงเหนือมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสักสิบคนได้นะฮะมีมีดสปาต้ามาด้วยเดินเข้ามาหาบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อหนึ่งในนั้นชักมีดออกมาจี้ทันทีนะครับบังคับให้เขาเนี่ยส่งโทรศัพท์มือถือให้เมื่อส่งไปให้แล้วคนในกลุ่มเนี่ยก็ถามว่าเขาเนี่ยเป็นคน
Soi Sukhumvit. Ah, okay, this, this is the injury. They, they attacked with knives, right? That's un unbelievable.
ไทยหรือเปล่าแต่เขายังไม่ทันตอบเลยฮะอีกฝ่ายเนี่ยก็ถามซ้ำอีกครั้งและจังหวะนั้นเองนะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ใช้มีดเนี่ยฟันเข้ามาที่ศีรษะและก็หัวไหล่จนได้รับบาดเจ็บเขาต้องวิ่งหนีเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อเอาตัวรอดนะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยแยกย้ายหลบหนีไปนะฮะ
Look at the head. Oh my god, this is very dangerous. This injury is very dangerous. This is unbelievable, unacceptable. Thailand, you, you have to do something. Thai police, Thai security, Thai human rights activists. You have to do something.
คือไปปล้นโทรศัพท์เขาอะและยังไปถามเขาเป็นคนไทยหรือเปล่าไปกระทืบเขาด้วยไปฟันเขาด้วยเนี่ยแหละฮะ
Ooh.
หลังเกิดเรื่องไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.สำโรงเหนือผ่านมาแล้วสามวันนะครับตอนนี้ ท่าทีนะฮะเรื่องของคดีเนี่ยก็ยังไม่คืบเท่าที่ควรนะครับโทรศัพท์มือถือของตนเนี่ยยังคงตรวจพบสัญญาณนะครับว่ามีพิกัดอยู่แถวแถวย่านพระโขนงจึงคาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนซิมการ์ดแล้วนำเครื่องเนี่ยไปใช้เองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลัวนะครับเนื่องจากยังไม่สามารถจับตัวคนก่อเหตุได้ขณะเดียวกันยังคงต้องอาศัย พักอาศัยอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็กลัวจะถูกทำร้ายซ้ำเนี่ยแหละครับ
อืมโป๊ะเลย นะ
แล้วเขามาถามว่าใช่คนไทยไหม ผมไม่ทันได้ตอบครับเขาขอโทรศัพท์แล้วก็ยื่นให้
ช้า
ยื่นโทรศัพท์ให้เขาก็ฟันเลยครับ
เขามากี่คนครับ
ๆยื่นโทรศัพท์ให้แล้วเขาถามเราจ้ำอีกทีหนึ่งใช่ไหม
Oh no.
ใช่ครับผมยังไม่ทันได้ตอบครับแล้วเขาก็ฟันเลยครับ
อืม
เขามากี่คนครับ
สิบกว่าคนครับพี่ไม่แน่ใจครับ
More than ten people. This this is unbelievable. This gang, you you have to c- catch this gang, my friends. Thai Thai police, you you have to catch this gang and punish them.
สำเนียงที่พูดยังไงบ้างที่เราได้ยิน
สำเนียงไม่ใช่คนไทยแน่นอนครับตรงนั้นก็มีคนเคยโดนอยู่ครับเมื่อก่อนอยากให้ช่วยตามจับให้ได้แล้วก็อยากได้โทรศัพท์มือถือคืนครับ
คุณผู้ชมครับคือเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันมีข้อมูลมาว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะคือชาวต่างด้าวเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันมาก่อนแล้วนะครับเชื่อว่าคนที่ทำร้ายอาจจะเป็นชาวต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านจึงตัดสินใจนะฮะมาร้องขอความช่วยเหลือทันทีนะครับขณะเดียวกันวันนี้เมื่อช่วงบ่ายก็ทางสายไหมต้องรอดกับผู้เสียหายลงพื้นที่ไปปากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบแปดหน้าหอพักนะครับที่เป็นหอพักของผู้เสียหายบริเวณนี้เขาบอกว่ามันมีลักษณะของตู้แดงของตำรวจสภ.สำโรงเหนือและยังมีร่องรอยของคราบเลือดอยู่แถวนั้นด้วยนะครับขณะเดียวกันพยานแถวนั้นบอกว่าเท่าที่เห็นในพื้นที่เนี่ยเคยเกิดลักษณะแบบนี้มาแล้วประมาณ
Oh no.
สองถึงสาม ครั้งอย่างครั้งแรกเกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยคือตอนนั้นทำงานเป็นพนักงานกะดึกเห็นเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นเข้ามาตีกันก็เลยไปห้ามและในครั้งนั้นมีคนเจ็บไปสามคนหนึ่งในนั้นตัวเขาเนี่ยเป็นคนช่วยพาส่งโรงพยาบาลด้วย เนื่องจากในเหตุการณ์นั้นผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกฟันนะฮะจน ส้นเท้าเนี่ยฉีกขาดอีกคนนึงก็ถูกฟันที่ไหปลาร้านะที่ศีรษะที่แผ่นหลังต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลอันนี้ครั้งแรกนะครั้งที่สองก็คล้ายๆกันนะฮะ
Wow.
เหตุการณ์ที่คุณหนุ่มผู้เสียหายรายนี้ถูกทำร้ายเขาก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเพราะกลัวว่าหัวหน้างานเนี่ยจะตำหนิแต่ก็มีรุ่นพี่ในร้านสะดวกซื้อเข้าไปช่วยคือจำได้ว่าคนก่อเหตุมากันประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนคือเยอะมากๆเลยนะครับเป็นกลุ่มเดิมนะเป็นกลุ่มเดิมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรก เพราะจำรอยสักที่คอและก็คิ้วของหนึ่งในคนร้ายได้นะฮะจำได้แม่นยำเลยส่วนกลุ่มที่ถูกฟันเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าจะมากันกี่คนลักษณะแบบนี้คือเป็นลักษณะที่มันเหมือนกันหมดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
Oh no. Yeah, you can see that.
บริเวณนี้มีคนบอกว่ามีทั้งชาวพม่ามีทั้งชาวเขมรอาศัยอยู่จำนวนมากนะฮะสุขุมวิทเจ็ดสิบแปดก็เลยคาดว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นชาวเมียนมา ที่อาจจะมีชาวกัมพูชาและชาวไทยใหญ่ปะปนอยู่ด้วยเพราะว่ามากันหลายสิบคนนะเหตุการณ์ทั้งสองครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ห่างกันราวๆเดือนกว่าๆและกลุ่มผู้ก่อเหตุเคยถูกจับมาแล้วหนึ่งครั้ง เมื่อออกมาเนี่ยก็กลับมาก่อเหตุซ้ำไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับไม่รู้สึกกลัวเลยนะครับในฐานะคนไทยเห็นคนต่างด้าวมาก่อเหตุไล่ฟันคนไทยแบบนี้รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะว่ามันไม่เท่ไม่เฟี้ยวอย่างที่คิดนะฮะและเป็นอันตรายกับสังคมอีกด้วยนะครับ
Oh no.
เท่าที่ผมอยู่ประมาณสองถึงเท่าที่ผมอยู่ประมาณสองถึงสามครั้งนะพี่
ครับ
แล้วก็อย่างครั้งแรกอะพี่อันนั้นรอบนั้นคือเข้ามาตีกันในเซเว่นผมเป็นพนักงานกะดึกอยู่ผมเข้าไปห้ามครับแล้วก็มีคน เจ็บสามคนซึ่งหนึ่งคนผมเอาไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็รอบสองผมไม่ได้เข้ามาห้ามเพราะว่า
Market problem. Ah, so this is the guy who helped him, right? He he helped this guy. Bravo, my friends. Bravo. You are doing amazing job.
ผมกลัวโดน
Bravo.
หัวหน้างานด่าอีกผมก็เลยยืนมอง แล้วก็มีผมลืมไปว่ามีรุ่นพี่อยู่ในเซเว่นรุ่นพี่ผมก็เข้าไปช่วยเป็นคนเดิมกับที่เป็นตัวเดิมที่ฟันรอบแรกด้วยพี่
เอาเหรอเป็นกลุ่มเดิมกับที่ก่อเหตุมาก่อนหน้านี้
ใช่ ผมจำรอยสักได้พี่ตรงคอมันกับตรงคิ้วมันถ้าไอ้พวกนี้คิดว่ามันเท่มันก็แบบมันยาอ่อนนะพี่พูดตรงๆมันแบบมันไม่เฟี้ยวเลยพี่
Tattoo.
ตอนนี้คนไทยมันจะไม่ได้รับอันตรายปลอดไม่ปลอดภัยเราเกรงว่าเราน่ากลัวไหม
เหมือนงี้มันน่ากลัวอยู่แล้วพี่มันไม่ควรด้วยแบบว่าอย่างน้อยมันมีบัตรมีอะไรมาเข้ามาทำงานมันก็ทำงานไปดิไม่ใช่มาไล่แทงกันฟันกันมัน
คุณผู้ชมครับอย่างเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนชัดเจนนะครับผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นชายน่าจะเป็นคนต่างด้าวแล้วนะฮะที่เข้ามาก่อเหตุในลักษณะนี้หลายครั้งแล้วไม่สลดไม่เกรงกลัวกฎหมายไทยเลยสักนิดนะครับและก็เชื่อว่าทางตำรวจชุดสืบสวนของสภ.สำโรงเหนือน่าจะตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดนี้ได้ไม่ยากฮะวันสองวันน่าจะจับกุมตัวได้ฝากถึงทางผู้กำกับการสภ.สำโรงเหนือติดตามด้วยนะฮะเพราะว่ากลัวคนไทยเนี่ยจะเป็นอันตรายในพื้นที่
Many times. Wow. Okay.
ครับ
นะครับ
อ่าแถวนั้นมีต่างด้าวอาศัยอยู่เยอะด้วยนะ
Okay.
มีเขมรมีพม่ามีไทยใหญ่
ครับ เออ
เยอะมาก
ครับ
นะครับ
So this place, there are lots of foreigners here. So they are harming Thai people. This is unbelievable. Thai police, they should catch these uh, gang members. They should catch and punish them. And Thai human rights politician. I'm so curious about what she's gonna do. Is she gonna uh, care about Thai people's lives? Or she's only care about Cambodian lives? I'm so curious about what she's gonna do. Thank you, Workpoint News twenty-three YouTube channel, for sharing this video with us. Let's give a like. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.